ค่ะ วันนี้คือเน้นเรื่องกระแสจิตเป็นหลัก เพราะว่าทุกคนในที่นี้มีสัมผัสพิเศษ เราจะเน้นคือเรื่องจิต เพราะว่า sixth sense เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิดตัวรู้ได้ถูกต้องไปได้ชัด อาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าอาจารย์เก่งถึงระดับที่แบบว่าสูงกว่าคนอื่นนะ แต่เราเอาจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอเอามาคุยกัน มาแชร์ประสบการณ์ มาเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็มาแนะนำ อย่าใช้คำว่าสอนเลย ต้องบอกว่าคำว่าแนะนำดีกว่า แนะนำให้คุณได้รู้ตาม ถ้าคุณรู้ตามแล้วคุณสามารถเอานำไปฝึกได้ก็เป็นการดี เพราะอาจารย์ก็เรียนมาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎก อ่านแล้วเอานำมาฝึกตาม เมื่อฝึกตามแล้วเราเกิดผล เมื่อเราเกิดผลตามที่พระพุทธองค์ได้แจ้งไว้แล้ว เรามั่นใจเราเชื่อในสิ่งที่พระพุทธองค์ได้แจ้งไว้แล้ว เกิดความรู้เกิดขึ้นตามที่ท่านได้แจ้งแล้วอาจารย์ก็เอามาแนะนำต่อ ถือว่าเป็นมรดกโลกที่บันทึกไว้ให้คนได้เรียนรู้ตามต่อไป ฝากไว้ให้โลกเพื่อเป็นบุญบารมีสร้างบารมีไปด้วยกัน นี้เช่นกันว่าทุกคนจะต้องเข้าใจว่าเราเกิดในยุคของพระพุทธองค์ธรรมะมาจากไหนก็ต้องมาจากพระพุทธองค์ แล้วทุกพระอริยะที่ฝึกมาก็ฝึกมาตามพระพุทธองค์ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าใครจะเพิ่มแตกแขนงออกไปจากที่บันทึกไว้ในตำรา นั้นก็เป็นบารมีของแต่ละท่านที่ได้เพิ่มจากความรู้ในบันทึกในตำราที่มีไว้แล้วแตกแขนงออกไปแล้วเอานำมาเผยแพร่เพิ่มเติม นั่นก็ถือว่าเป็นบุญของแต่ละคนแต่ละพระองค์แต่ละท่านที่ได้เสริมบารมีแล้วก็เกิดความรู้พิเศษที่มากมายเกิดขึ้น ได้เผยแพร่ธรรมะไว้ในโลกออนไลน์ หรือว่าในหนังสือตำรับตำรา หรือลูกศิษย์ลูกหาต่อโยงกันไป ตรงนี้สำคัญนะว่าคือความกตัญญูสำคัญมาก เพราะอาจารย์ก็ได้เอาความรู้ต่างๆที่อาจารย์ฝึกในพระไตรปิฎกมา แล้วก็ได้สื่อสารกับพระพุทธองค์ แล้วก็อีกหลายๆพระองค์ พระแม่กวนอิม องค์พระมหาพรหมศรีนาและอีกหลายๆพระองค์ พ่อปู่สามภพเป็นพระอริยะต่างๆ ที่ได้สื่อสารกับพระองค์ท่าน แต่ส่วนใหญ่จะสื่อสารกับพระพุทธองค์ เพราะว่าท่านจะดูแลอยู่ลับๆในการที่จะควบคุมแล้วก็แนะนำแล้วก็ให้กำลังใจในการที่ให้เราได้ฝึก ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านดูแลเราอยู่ประจำพระแม่กวนอิม องค์มหาพรหมศรีนาพ่อปู่สามภพ พ่อปู่สามภพนี่เป็นหลวงปู่นะคะ คือเป็นหลวงปู่ไปได้ทั้งสามภพท่านมีบารมีมากใจดีมากนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกหลายๆพระองค์ที่ได้ให้คอยเขาเรียกว่าให้ความสนับสนุนในการที่จะส่งเสริมในการเผยแพร่ธรรมะร่วมกัน คือเกือบทุกพระองค์มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็ช่วยในการเผยแพร่ธรรมะ จึงมีลูกศิษย์ลูกหาที่แตกแขนงอยู่ในหลายสายที่เข้ามาในตรงนี้ค่ะ คืออาจารย์ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีครูบาอาจารย์อยู่แล้วมาขอสอบเป็นส่วนใหญ่ ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะได้มาเจอกัน ก็อาจารย์ก็เหมือนอาจารย์ผ่านทาง เพราะว่าแต่ละคนมีครูบาอาจารย์อยู่แล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ได้ฝึก แล้วทุกคนบางคนอาจจะห่างหายออกไปเพราะว่าไปมีลูกศิษย์ลูกหาแล้วการที่ว่าการจะติดต่อกันอีกมันก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าแต่ละคนก็ภาระเยอะ มีลูกศิษย์ลูกหาไปก็งานเยอะ ยกเว้นว่าบางครั้งบางคราวที่แก้ปัญหาไม่ได้เขาถึงจะโทรมาถามอาจารย์ อาจารย์ก็จะแนะนำวิธีไปให้เขาแก้ปัญหาแล้วก็ไปช่วยต่อได้อีกตรงนี้ ไม่ต้องคิดเยอะนะ ถึงจะได้อยู่ไม่ได้อยู่ได้เจอกันไม่ได้เจอกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ เพราะทุกคนต้องเกิดเดี่ยวตายเดี่ยวไปแค่จิตเท่านั้น อย่ายึดอะไรไว้ มันไม่มีอะไรที่เราต้องไปยึด มั่นหมายมั่นหรือยึดติดในตัวเรา ให้ปล่อยวาง ให้ดูจิตตัวเองให้ออก เมื่อเราดูจิตตัวเองให้ออกแล้ว การที่เราได้ไปทุกคนก็คือเหมือน ไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์แต่อย่างเดียว แต่ทุกคนเป็นลูกพระคถาคต ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ใช่แค่พระสาวก แต่เราคือลูกพระคถาคตจงจำไว้ในคำนี้ เพราะอาจารย์จะแนะนำทุกคนว่าให้ขอเป็นลูกพระพุทธองค์ อาจารย์จะเน้นเลยว่าทุกคนในวันนี้หรือทุกคนที่มาปฏิบัติคือลูกพระคถาคต เป็นลูกของพระพุทธองค์ที่นำความรู้จากพระพุทธองค์เอานำไปปฏิบัติ เมื่อพ่อเราปฏิบัติได้ดีแล้วเราต้องดำเนินตามรอยพ่อเรา เมื่อพ่อเราทำแบบอย่างได้ดีแล้ว เราก็ต้องทำแบบอย่างให้ตามท่านให้ได้ วันนี้ว่าจะพูดน้อยนะคะ <laughs> พูดซะเยอะเลยยืดยาวเพื่ออยากให้เราได้ฮึกเหิมแล้วก็มีกำลังใจในการฝึกและรู้ข้อผิดพลาด รู้ข้อว่าเราจะต้องดำเนินยังไงแล้วจะต้องเช็คจิตยังไง ให้มันชัดเจนที่สุดเพื่อจิตของเราจะได้มั่นคงเวลาเราก้าวไปสอบที่อื่นหรือไปช่วยที่อื่นมันจะได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ไม่มีคำว่าเพี้ยนหรือว่าอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง เราต้องให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะใช่อยู่ว่าจิตมันอาจจะเพี้ยนได้เพี้ยนเพราะอะไรเพราะจิตในแต่ละครั้งที่เราดูมันจะต้องอิ่มตัวพอตัวแล้วก็อยู่ตัวไม่มีเอ็นเอียงนะจะต้องเป็นกลางถ้าเอ็นเอียงนี่หมายถึงเฮ้ยมันผิดอันนี้ถูกอันนี้ไม่ใช่โหขึ้นมาเอ็นเอียงแล้วตั้งแต่แรกเราต้องมีแค่นำทางคือความเมตตานำทางถ้าเรามีกระแสจิตที่อยากให้เขาพ้นทุกข์พบสุขปั๊บนั่นแหละคือกระแสที่มันตรงทางนั่นคือจิตที่เมตตาที่จะช่วยเขาอย่างเดียวละคำว่าที่จะช่วยอย่างเดียวปั๊บมันไม่มีเอ็นเอียงแล้วนะไม่ว่าคุณจะชั่วไม่ว่าคุณจะดีหรือไม่ดีปั๊บมันจะไม่มีแล้วในหัวเรามันจะมีแค่ว่าเราอยากช่วยเขาให้หลุดไม่ว่าเขาจะดีไม่ดีช่วยก่อน ไม่ว่าจะเป็นผีปอบหรือผีอะไรเหมือนที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นผีดีกับไม่ดีของดีไม่ดีอาจารย์ช่วยหมดนะ ค่ะช่วยเขาให้หลุดเหมือนคนเขาส่งของมาเนี่ยส่งวิญญาณมาบีบคออาจารย์ 5-6 ตัวเนี่ยอาจารย์จะกำหนดช่วยวิญญาณเขาไปเกิดก่อน แล้วก็ปิดทางไม่ตามไปว่าใครส่งมา จนถ้ามันเกินไปแล้วมันหนักมากๆถึงจะไปแค่สั่งสอนเมื่อสั่งสอนก็เกิดจริงตามนั้นก็ออกปากจากคนอื่นมาบอกเลยนี้มันเป็นการบททดสอบพิสูจน์ได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราส่งจิตไปปั๊บทำเขาปั๊บคือไปเตะพิธีเขาปั๊บแล้วมีคนโทรมาบอกแล้วอาการแล้วมันเป็นแล้วเขาเอาลูกศิษย์เขาออกมาออกปากกับเราถึงบ้านเลยนี่แหละคือการหลักเป็นจริงว่าเป็นการทดสอบพิสูจน์แล้วมันเป็นจริงโดยที่เราไม่ได้รู้จักเขาแล้วสามารถเอามาออกปากจากเราได้แล้วมาบอกถึงเราได้ว่าเราไปทำเขาแล้วเขาโดนแล้วเขาบอกว่าจะไปฝึกวิชามาสู้กับเราอีก บอกให้ลูกศิษย์เขามาบอกเราเนี่ยนี่คือการบททดสอบที่มันเป็นจริงมันชัดเจนมันเป๊ะมันใช่เราถึงปักใจเชื่อ อะไรที่มันยังไม่มีบททดสอบเราอย่าเพิ่งเชื่อ เราจะต้องทดสอบพิสูจน์ก่อนว่ามันจริงไม่จริง เพราะว่าจิตไหนที่ไม่เอ็นเอียง จิตไหนที่มีความเป็นกลางช่วยอย่างเดียว ไม่ว่าเขาจะดีไม่ดีเราช่วยไว้ก่อน ช่วยเขารู้ความก่อน ว่าคุณทำผิดนะ คุณต้องรับบุญ คุณต้องปฏิบัติ แล้วคุณจะได้ไปเกิดสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณโดนกักขัง แต่คุณต้องปลดล็อกตัวเองให้ได้ เมื่อจิตคุณปลดล็อกออกมาได้ คุณก็จะหลุดจากตรงนี้ได้โดยอัตโนมัติ จิตคุณต้องน้อมไปฝ่ายดีก่อน ถ้าจิตคุณน้อมไปฝ่ายดี เมื่อคิดดีแล้วคุณจะหลุดออกจากสิ่งที่ควบคุมคุณได้ เมื่อเขาอนุโมทนาบุญกับอาจารย์ของที่ถูกส่งมา อนุโมทนาบุญกับอาจารย์ปลดล็อกเลยนะ ตัวเราต้องเป็นคนที่ชี้ให้เขา ชี้บอกวิธีเขา เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้วิธีว่าจะช่วยเขาไง ตัวเรานี่แหละต้องชี้บอกวิธีเขาว่า คุณแค่ปลดล็อก คุณอยากไปเกิดไหม คุณอยากปฏิบัติธรรมไหม เราชี้ให้เขาเมื่อจิตเขามันเขาเรียกว่าน้อมเข้ามาหาเราแล้วน้อมที่อยากจะปฏิบัติน้อมที่อยากจะหลุดไปในภูมิใหม่ที่ดี นี่แหละเขาเรียกว่าจิตมันน้อมมันจะเป็นการปลดล็อกให้กับตัวเขา เหมือนเราเหมือนกัน ถ้าจิตเราน้อมเข้าไปแล้วเนี่ย มันเป็นการปลดล็อกให้กับตัวเอง เราต้องน้อมนะ น้อมเข้าไปในสิ่งดี น้อมเข้าไปในความเป็นเมตตา น้อมเข้าไปไม่เอ็นเอียงนะ ถ้าจิตเราไม่มีเอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งจิตเราจะเห็นความจริงทันที ความจริงนี้มันเกิดแค่แวบเดียวเท่านั้น เหมือนลูกศิษย์ที่อาจารย์สอบเหมือนกัน อย่างคุณน้ำสอบจิต สอบมาเนี่ยโอ้โหพูดทุกอย่างนะ แต่ไม่ได้พูดสิ่งที่ตัวเองเห็น แค่แวบเดียว ถ้าพูดแล้วไล่มาทั้งหมดก็จะถูกตั้งแต่ต้น เพราะอะไรเขาบอกแล้วว่าจิตแรกเนี่ยเป็นจิตที่ถูกต้องที่สุด แต่คนส่วนใหญ่ก็จะลังเลไปคิดจิตที่สองที่สาม มันก็เลยทำให้เพี้ยน เพราะจิตแรกที่เห็นแวบเดียวนั่นแหละคือใช่ แต่ไม่กล้าพูด จนมาสรุปในตอนสุดท้ายพูดมาเป๊ะหมดเลย เพราะอะไร จิตแรกไม่เอาไปเอาจิตที่สองที่สามพูดมันก็เลยเพี้ยน จิตเราต้องอย่าประมาทแล้วก็อย่าลังเล เป๊ะก็คือเป๊ะ พูดออกมาให้หมด ครูบาอาจารย์เขารู้ว่าคุณเห็นแล้ว แต่คุณพูดไม่หมด คือไม่มีไม่ถูกไม่ใช่ มันกลายเป็นแบบไปลังเล พอไปลังเลก็เลยไม่ถูก แต่สิ่งพอพูดออกมา ลองพูดออกมาทั้งหมด มันใช่แล้วตั้งแต่ต้น เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าเห็นแล้ว เห็นแล้ว เขาก็บอกไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย เพราะอะไร ไม่เอาสิ่งที่เห็นแวบเดียวมาคุย นั่นแหละ แวบเดียวนั่นแหละ บอกเลยว่าคือความจริง คุณฝึกเลย อะไรที่มันเห็นแวบเดียวนั่นแหละ คือระบบจิตของเราเนี่ย อันนี้บอกเทคนิคนะ ระบบจิตของเราเวลาเราเห็นเนี่ย เขาเรียกตาทิพย์หูทิพย์เนี่ย มันเห็นแวบเดียวเท่านั้น มันจะไม่ได้เห็นแบบโอ้โห เป็นเรื่องเป็นราว เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะ คนที่มีตาทิพย์หูทิพย์เนี่ย เขามีตัวรู้ เห็นแวบเดียวปั๊บ รู้ทั้งหมดเลยว่าเกิดมาแต่ไหน ยังไง ทำไมเวลาอาจารย์ดูกรรมให้ลูกศิษย์ ทำไมพูดจบปั๊บอาจารย์ดูได้เลย มันไม่ต้องอันนั้นนะ คุณพูดมาอ้าปากปั๊บ เห็นแวบหนึ่งปั๊บ มันรู้ทั้งหมดเลย มันจะเห็นเรื่องราวไปทั้งหมดแล้วคุย นี่แหละเห็นแวบเดียวปั๊บจิตเรามันจะรู้ มันจะคุยออกไปได้ทั้งหมด เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวตั้งแต่เราคุยเราเห็นเลย แวบเดียวนี่คือเห็นทั้งหมดเลยนะ มันก็เหมือนที่เขาบอกว่า ฝึก108คาบให้ได้หนึ่งอึดใจ แล้วสวดคาถาตรงนั้นมันจะเป็นจริงทั้งหมดเหมือนเสกไม้ให้เป็นจระเข้นี่แหละแบบเดียวกัน ใช้จิตระบบจิตแบบนี้เดียวกัน ถ้าคุณเข้าใจความหมายตรงที่อาจารย์บอก เราจะทำไงให้ได้108คาบแล้วได้หนึ่งอึดใจ มันต้องฝึกค่ะ ฝึกสวดมนต์บ่อยๆ จนได้108คาบบ่อยๆบ่อยๆ เมื่อจิตเรามันเกิดความชำนาญเขาเรียกว่ามันสะสมเป็นสัญญาในดวงจิตเราแล้ว แค่เรานึกแวบเดียวปั๊บมันได้108จบทันทีแค่หนึ่งอึดใจปั๊บมันได้เลย มันจะศักดิ์สิทธิ์มาก ขอแค่อย่าเอ็นเอียงแล้วจิตเราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้108คาบในหนึ่งอึดใจปั๊บมันเป๊ะมันใช่มันได้ แค่แวบเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันได้ อันนี้คือเทคนิคนะ ค่ะ